นี่ครับคือปูกำลังลอกคราบนะฮะ เห็นไหมนี่คือปูกำลังลอกคราบเลย พอดีเราเริ่มล้างบ่อปูนะครับก็เลยเห็นปูลอกคราบเนี่ย ตัวมันจะนิ่มนะครับ เดี๋ยวเราไปใส่กระมังให้เขา เนี่ยครับเราสามารถช่วยได้ เขากำลังเป็นคราบอย่างนี้ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า เดี๋ยวดูกันต่อ
ผมก็เอามา ใส่ กระป๋องน้ำนะครับ ก็ประมาณสัก5 นาที โดยไม่ทันตั้งตัวครับ เขาก็เริ่ม ออกมาจาก ตัวเดิมนะครับ คือคราบลอกคราบเรียบร้อย แต่ก่อนหน้านั้นนะครับ ผมเติม แคลเซียมเป็นผงนะครับ เพื่อช่วยให้การลอกคราบเร็วขึ้นนะครับ ก็ใส่ไปประมาณแป๊บเดียว เขาก็ลอกคราบเป็นตัวออกมาเลยนะครับ สิ่งสำคัญเนี่ยบางท่านนะฮะไม่ทราบว่า คราบปูที่เราเห็นเนี่ยที่ลอกคราบมาแล้วเนี่ยคิดว่าเป็นปูตายไม่ใช่นะครับ นั่นคือ เราสังเกตดูเนี่ยบางทีเราดูเนื้อก็ยังมีน้ำหนักอยู่นะครับในคราบของปูก็ดูกันดีๆนะครับ บางทีปูไม่ตายปูเขาลอกคราบนะครับ ลอกคราบมาเนี่ย ไซส์ของเขาจะเห็นชัดเลยนะครับ ว่ามันใหญ่กว่ากันนะครับ ที่ลอกคราบออกมาเนี่ยจะใหญ่กว่าเดิมนะครับนี่เห็นไหม แล้วก็จะเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆนะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ ดูกันต่อไปนะครับ